ฮะตอง
เจ้าสำนักสร้างความทายแม่นจริงๆ <laughs> ไปช้างเทียน แดนสุขาวดีรอเจ้าอยู่ข้างหน้าแล้วแต่เจ้าไปไม่ถึงซะแล้ว ที่นี่ก็คือสถานที่ฝังเจ้ากับเจ้าฉีจือ
เสี่ยวจริง เจ้าคิดลอบทำร้ายข้าเหรอ ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ
นี่
เฮ้ยอากาศข้างนอกเย็นแล้วไม่ต้องใช้พัดให้ข้าหรอก เฮ้ย คุกเข่าก้มหัว เจ้าได้เชื่อฟังดีนี่ฮะ
ฮะ อ้าวท่านลุง นี่ท่านลุงหายไปไหนมาเนี่ย
นี่ข้ามีงานด่วนต้องจัดการ
ไม่ยอมบอกข้าก่อนเลยข้าเป็นห่วงลุงแทบแย่เนี่ยรู้มา
<laughs> ข้าก็ห่วงเจ้าเหมือนกัน
เจียนฟู ยกชาไปให้ท่านลุงด้วยสิ
เอามาแล้วครับ ขอบใจมากนะหลานจาง ร้อนจังเลยอ่ะ นี่ท่านลุงครับ นี่ครับ นี่ท่านลุงตอนท่านลุงไม่อยู่เนี่ยมีคนมาหาท่านคนหนึ่งด้วยนะ
อ๋อ ใครเหรอ
ท่านลุงรู้จักเขาดีเลยล่ะ
ข้ารู้จักเขา เขาเป็นใครกัน
เออ ลุงนั่งรอก่อนนะข้าออกไปเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวจะกลับมาบอกลุงนะ
เฮ้ยมันมีลับลมคมในเลยของมัน
<laughs> เย้ยโอ้ โอ้ นี่อาจารย์อาอยากเจออยู่พอดีอะถ้าลุงกลับมาแล้วนะก็จะพาท่านไปหาเขานะมาสิมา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว เอออ่ะ เร็วนะครับเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วเร็วสินี่แล้วอยู่ข้างหลังนี่แหละข้าตั้งใจไม่บอกเขาให้รู้ด้วยให้เขาแปลกใจยังไงล่ะ แล้วครับเร็วหน่อย นี่ทางนี้ เขาอยู่นี่ละ เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ท่านลุงครับ ท่านลุง เมื่อกี้ยังอยู่นี่นะ หายไปไหนเร็วจังเลย ท่านลุงครับ อ้าวรอได้สิมาทุกคน ไปกันเร็วจังเฮ้ย ไม่ขึ้น นี่ต้องใช้วิธีนี้นี่บันได บันไดชัวร์สุด